สวัสดีพ่อพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับวันนี้นะครับ เอ่อ ราคาควายก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปยางรอเบิ่งนะเวียดนามซื้อนำใส่แบบนี้นะครับหมื่นหมื่น หมื่นสามนะครับวันนี้เวียดนามซื้อนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะ หมื่นสามนะครับ สองตัวสองตัว ไปแล้วไปเวียดนาม ครับสองตัวไปเวียดนามครับ ครับ ได้สนามกับประกาศ
เขียนบินไหนเมื่อเทียกัน
โอ้จันบินเวียดนามนะ
แม่มันเห็นมันเห็นเป็นเลขก็ง้อแม่
ครับ โอ้
สองหมื่นเจ็ดมันเขียนเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดแม่
เงียน
เขาถามมาเลขสองก็เขียนมาชัดเลขหนึ่งเลขหนึ่งพอมันที่ห้วยแม่ลูกหมื่นเจ็ดเลยบางสิหนีได้สนุก
นั่น ครับ มากนี่มันมีหลายคนอยู่ได้เฮ็ดแบบนี้
เออขันเขาบอกวินดีๆขันว่าลำลำอะไร
ครับ
ย่ามาเบาเงินแล้วผิดกันเลย
เออนั่นวิธีกันนะ
ย่ามาเบาเงินแล้วผิดกัน
เวียดนามมันจะเป็นอย่างนี้นะครับบางเป็นบางคน เป็นบางคนครับ
เอารถโตโยต้าวีโก้
เออมาเศร้า เปิดมาสร้าง
แปดสี่ร้อยเอ็ดนะเอาเจ้าของรถที่ไหนเลยครับ
สร้าง
เอาพนวัวไปขึ้นรถนะครับเอาวัว
ครับ เอามือนี้ฝนเอาฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ
เจ้าของรถไปเบิ่งเลยเด้อ เอาไปเบิ่งรถเจ้าของเลยครับ อ่าเจ้าของรถทะเบียนแปดหนึ่งแปดสี่ร้อยเอ็ด
ยางเลาะเบิ่งกัน
อ่ามีคนแจ้งมานะครับเนาะ
ครับ ได้ ครับ
อ่าคุณว่ากระจก
ครับ
อ่ามันหัก อ่าให้ไปหารถจะเข้านะครับ
มื้อนี้ผู้ชมหลายนะครับทางฝั่งควายนะครับ ครับผู้ชมหลายนะครับ ในห่างเวียดนามก็หลายนะครับ
โอ้ย ไก่กินขาไก่กินมัน
อืม
เอาสี่พันแปดร้อย ไป บอเขาให้เขาให้สี่พันขายไม่ได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออสามสามสี่
สอง
สาวสี่โอ้ <laughs> ปลาเวียดนามให้ สาวสี่ สูงนะ สูงร้อยสามเจ็ดแต่ร้อยสี่นะร้อยสามเจ็ดแต่ร้อยสี่แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงครับจอยนะครับ ครับเวียดนามสองหมื่นครับ ครับสองหมื่น วันนี้ยาง สี่
พันห้าสี่พันห้า
พัน
ไปกันมาได้
ขายเนี่ย สองพันห้าขายป่ะ
อืม
เอาทั้งคู่เลยต้องแก
สองพันห้า โอ้กันด้วย ขายป่ะ
สองพันห้าร้อย เอาสี่พันห้า วันนี้บรรยากาศต้อนร่องก็คึกคักอยู่นะครับฝนกับลงเม็ดนะมื้อนี้ได้ถ่ายหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนตกนะแอดมินนะ คิดว่านะ
มันขายป่ะ
ลืมเอาห่มมาอีกแล้ว นะออกมาจากบ้านมันมันบ่เป็นตะตกนะ มาตกอยู่สนามนะครับ
ซื้อซื้อซื้อเราไปสี่พันห้า
หมื่นสี่
ขายป่ะ
อ่ะต้องต่อ
สี่พันขายป่ะ
งัวควายงามใหญ่ๆสาวงามๆนะ สิไปที่สิไปเวียดนามนี่หรอไปเที่ยว
ว้าวว้าว น้องสี่พันห้า สี่พันห้า แล้วสี่พันห้า
อืม
ควายควายสี่เบ็ด
อืม
ชื่อได้ควายสี่บุตรเสีย
อืม อืม สองตัวเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย สองตัวโคตรแม่ลูกนะครับ แม่ดำลูกดอนครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ อ่ะนะ ต่อกันด่วนจบแล้วนะครับ ร้อยสี่สิบบวกนะร้อยสี่สิบสามนะแม่นะครับ สี่หมื่นสี่ จบกันแล้วเอ้าคุณนะครับในห่างเวียดนามครับมื้อนี้ฝนตกนะครับพากันนำเบิ่งนะครับซื้อได้หลาย ครับ นะ ไปแล้วน้ำแล้ว
Thì một trẻ mình cái chó farm phí nó không bài còn như lắm đúng không?
ได้ยกสูงวันนี้นะครับ
Chín cho mình vừa chín bài còn mơ.
ครับ มื้อนี้ ฝนตกกันมิ่นกับสินะ ฝาก ทางนั้น ไปนะนะ ไปนะเวียดนามซื้อไปหมดแล้วนะนะคุณนะครับแอดมินมาบ่ทันนะมื้อนี้ซื้อเร็วอีกนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับ ฝนตกควายกับเข้าสนามมาหลายดอกนะ
Cáo thì trả cáo mà hố tập với trả thấp.
โอ้ได้ควายงาม นะครับ สูงเนี่ยมันร้อยสี่สิบ
Cái loại chú thì mà bố thăng mà hố cái cửa hâm tạo trả hâm hái.
ร้อย
Hâm hố bán làm nó trả.
อืม ครับ
สองพันสองพันสองพันเนี่ย จะสี่จะสี่จะสี่มาสี่เอาบ่บ่จะสี่จะสี่สี่แล้วก็ต้องเอาเลยสี่ดาว
อืมได้ปะ
บ่บ่บ่สองพันนี่สี่ดาวต้องเอา บ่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 ต้องแล้วสี่ก็ต้องเอาเลยบ่บ่ต้องเข้าใจบ่บ่ มันขึ้นผม
อ่ะต่อ ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
ขาดทุน
เอาเหลือตัวหนึ่งนะครับ อ่ะราคายังบ่ทันได้กันนะครับ ตอนนี้กำลังต่อราคาอยู่นะ นะครับ ยางเนี่ยต่อใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆนะยางต่อใจเย็นต่อโดนนะครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าบวกสาวตัวนี้ นะครับ ขายได้บ่ตีได้จักบาท เอา ยางมาสองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ขาดขาดกันอยู่ห้าร้อยนะครับตอนนี้นะครับ
บ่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 เว้ย
อืม
บ่ บ่ ขึ้นไปเอ้า มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นไง
<coughs> นะเบิ่งนะ ครับขาดกันอยู่หาร้อยเวียดนามมาสิบห้าสิบห้า ครับสิบกว่าคนเวียดนามร่วมเป็นสิบนะครับตอนนี้นะครับ ครับขาดอยู่ห้าร้อยเอาว่า อีกห้าร้อย
งวดหนาวไปอีก
อืมเอานะลองลองดู ครับ นะครับ ครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบห้านะครับนะครับ สาวนะครับ เขาวันใดกันอยู่นะครับ เขาวันใดกันอยู่นะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับบรรยากาศพอสังเกตนะมื้อนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกฝนลงนะครับบ่สะดวกในการถ่ายทำน้ำนะครับมื้อนี้นะครับ ครับมื้อนี้ควายกับเขาสนามบ่หลายนะครับ บรรยากาศพอได้นะครับ